โอกาสนำเทรนด์ก่อนใคร โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เท่านั้น คุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่หรือเปล่า ยอดขายตกเพราะหาความแตกต่างจากร้านอื่นไม่ได้ ส่ง Delivery แล้วกลัวกาแฟหกระหว่างทาง โควิดมาลูกค้าไม่เข้าหน้าร้าน อยากขายเครื่องดื่มส่งทั่วประเทศ แต่ไม่รู้จะใช้บรรจุภัณฑ์อะไรดี ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณใช้เครื่องปิดฝากระป๋อง MASUMI ที่ตอบโจทย์ในทุกธุรกิจที่ต้องการสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจของคุณ เปลี่ยนยอดพังให้เป็นยอดปัง ด้วยเครื่องปิดฝากระป๋อง MASUMI เพิ่มโอกาสการขายได้ทั่วประเทศ ไม่ต้องรอลูกค้ามาแค่ที่หน้าร้าน สร้างความแตกต่างเท่ากับเพิ่มมูลค่า เปลี่ยนร้านคุณให้เป็น mini factory สร้างสรรค์เมนูได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ทั้งเมนูเครื่องดื่มและเมนูเบเกอรี่ค่ะ ส่วนกระแสขายดีแม้ในยุคโควิด ตัวเครื่องมีให้เลือกด้วยกันถึง สาม รุ่นตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ เครื่องรุ่น เอ็ม เอ ศูนย์ หนึ่ง Semi Basic ระบบก้านโยก เหมาะกับร้านที่มีปริมาณการผลิตต่อวันอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กระป๋อง ข้อดีก็คือสะดวกน้ำหนักเบาประหยัดงบ เครื่องรุ่น เอ็ม เอ ศูนย์ สอง Auto Standard เหมาะกับร้านที่มีปริมาณการผลิตต่อวันอยู่ที่ สองร้อยถึงห้าร้อย กระป๋อง ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือทำงานไว ไม่ยุ่งยาก รองรับทุกสถานการณ์ เครื่องรุ่น เอ็ม บี ศูนย์ สาม Barista Pro ที่สุดของนวัตกรรมเครื่องปิดฝากระป๋องระบบ Fully Auto เหมาะกับร้านที่ต้องการทำเทคนิคแบ่ง layer ชั้นสีไม่ให้ปนกัน ปริมาณการผลิตต่อวันอยู่ที่ สามร้อยถึงหกร้อย กระป๋อง ข้อดีก็คือใช้งานง่ายระบบ High End รองรับทุกฟังก์ชัน ทางบริษัท MASUMI มีสต็อกกระป๋องให้คุณมากกว่า หนึ่งแสน ใบ พร้อมให้บริการทุกท่าน ให้ขายสนุกไม่มีสะดุด บริษัท MASUMI เป็นผู้นำเข้าเครื่องปิดฝากระป๋องระบบไฮดรอลิกเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่ให้บริการแบบ One Stop Service มีจำหน่ายทั้งเครื่องปิดฝากระป๋องและกระป๋องทุกรูปแบบ ช่วยให้ยอดขายคุณพุ่งแบบไม่มีสะดุด เป็นเจ้าของเครื่อง MASUMI ได้ง่ายๆ แค่ติดต่อทางช่องทาง ไลน์ แอด แอส ไซ MASUMI Can หรือทุกช่องทางด้านล่างนี้นะคะ พิเศษ ห้าสิบ ท่านแรกส่งฟรีไปเลย อย่าลืมโทรมานะ